สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่หมองสุบอนสู่หมองสุแจเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชม ชาว Facebook ทุกท่านเข้าสู่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาโบว์ แฟมิลี่ค่ะ อยู่กับโบว์ แฟมิลี่มื้อนี้พาพี่น้องมาปลูกหญ้าค่ะ ยายขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วล่ะค่ะบ่ได้ถ่ายเนาะ ยากหลาย นี่คือ ยายแล้วก็เหยียบไปเกือบแล้วล่ะค่ะบางหันน้ำดับ ไปเปิดใหม่ค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ไปเหยียบหญ้าค่ะ <laughs> เป็นหญ้าขนค่ะแบบเหยียบเอาค่ะ ไปเบิ่งหน้าตาที่หนูเหยียบแล้วเป็นจังไดเนาะ วันนี้เราจะมา พาพี่น้องปลูกหญ้าค่ะ ปลูกกันแล้วล่ะค่ะปลูกแต่เช้านี่ ปลูกหญ้าค่ะ หน้าสดนะคะวันนี้หน้าสดไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย ผมก็ไม่ได้หวีเลยค่ะพี่น้อง ปลูกหญ้าเปิดน้ำใส่แล้วก็เหยียบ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 เอาค่ะ ไปเราไปปลูกกันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งคำว่าทั้งหมด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เรายายไว้แล้วนะคะหญ้าค่ะยายไว้แล้วยายภาษาไทยเขาเรียกว่า เขาว่าอะไรล่ะ <laughs> เขาว่า ภาษาอีสานเขาเรียกสะเนาะสะไว้นะคะ สะ ภาษาไทยเขาว่า ยายขยาย โอ้ยอะไรล่ะโอ้ยจะเป็นอยากบอกกับบุจักเนาะค่ะบัดนี้ ยายออกให้กระจายค่ะกระจายให้ทั่ว หญ้าล่ะกระจายให้ทั่วพอดีพอเหมาะค่ะ แล้วก็ ปลูก โดยการ ปัก หญ้าลงไปให้อยู่ ใต้ดินแค่นี้นะคะ เหยียบลงไปแต่ไม่ให้จมหมดมันจะตายค่ะเป็นหญ้าขนนะคะ ไป ปลูกหญ้าค่ะ เหยียบลง ไป ใช้เวลา เกือบครึ่งมื้อค่ะ เอ้ถ่าย โยกาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ละโบว์ แฟมิลี่ วันนี้ปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าขน เสียดายบ่ได้ยายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนยายนะ ตอนยายหนูก็หอบมาเทื่อละหอบหนูก็สะสะสะ สะแล้วหนูก็เปิดน้ำโพดเหยียบมาเรื่อยๆตั้งแต่พุ่นค่ะ เฮ็ดอยู่ตั้งแต่2 โมงเช้า ตอนนี้ก็ สิเพลนะ เวลา 11 นาฬิกา ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งผลงานเนาะค่ะ ว่าสิได้ผลบ่เหยียบแบบนี้ปลูกวิธีการปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกหญ้าขน จะได้ผลหรือเปล่า ประมาณจักมื้อจะติดจะถาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้ผลบ่สิเกิดให้เฮาบ่ ปลูก หนูก็บ่เคยปลูกจักเทื่อได้ค่ะ เฮ็ดตามเพิ่นบอกนะมาเนาะค่ะ ถืกแน่ บ่ถืกแน่ล่ะค่ะวิธี มาทางนี้แล้วนะคะ ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ แล้วก็มีต่อ ใช้เท้าปลูกเอา ว่าสิไปตลาดนัด บ่มีรถค่ะพี่น้อง รถซ่อมอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ไปนำท่งนำท่าก่อนเนาะ ขี่มอไซค์ห้าง มื้ออื่นจั่งสิ มื้อนี้สิไปถ่ายช่วงบ่ายเนาะค่ะ ลงมื้ออื่นเด้อค่ะ ถ่ายควายเด้อ ทักทายท่านผู้ชมนะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ผู้ใดมาชมคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ ชาวไร่ชาวนา เปิดน้ำที่ไหนคะ เปิดหม่องเหยียบแล้ว เปิดน้ำไปก่อนเลย เปิดน้ำให้ทั่วๆ เลย แล้วค่อยเหยียบตามเหยียบนะคะ แล้วแล้ว หน้าฝนนะคะ ตอนนี้ละ เพื่อไปซื้อกล้วยอีก ปลูกหญ้าไว้ก่อนนะคะ ต้องเตรียมพร้อมทั้งหญ้า น้ำ น้ำสระก็มี น้ำเสมอแล้ว อาบกันแล้วค่อยเอาลงค่ะ น้ำสระมันใหญ่เลย เดี๋ยวพ่อได้ปรับปรุงใหม่ เปิดน้ำทุกคนเขาหุ้มกันไหม เดี๋ยว แดดมากค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะอยู่หิมป่าค่ะอยู่หิมป่าค่ะหิมดอน หิมดอนปอดอน คนโคกเนาะค่ะ อ่ะจะ แค่นี้ละค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะ มันก็สิยาวยาวเติบค่ะคลิป จักหน่อยก็ คือสิแล้วอยู่ค่ะอย่างน้อยเดียวนี่ค่ะ บริเวณนี้ประมาณน้อยเดียว เหยียบน้อยเดียวก็แล้วค่ะนี่ก็สุดจ้ะ นี่เนาะค่ะ นี่เหลือน้อยเดียวนี่น้อยเดียวเนี่ยนะ นี่จ้านี่จ้า สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องโบว์ แฟมิลี่เยอะๆด้วยนะจ๊ะ มักกะเบิงบ่มักกะเบิงในเด้อเนาะค่ะ บ่เบิงกะเปิดทิมใหม่ในเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ